ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เตรียมสร้างอาณาจักรใหม่ที่ขอนแก่น โตเกียวมิวสิกบนพื้นที่ 10 กว่าไร่ ครบวงจร สตูดิโอถ่ายทำห้องอัดออฟฟิศบริษัท ล่าสุด บอสบิ๊กได้ออกมาโพสต์ให้ FC ได้ยินดีกันแล้ว กับการที่บอสบิ๊กเนี่ยจะมาสร้างอาณาจักรใหม่ เป็นอาณาจักรของโตเกียวมิวสิกที่จังหวัดขอนแก่น ล่าสุดบิ๊กได้ออกมาโพสต์บอกว่า วางแผนแล้วเร็วๆนี้ อาณาจักรโตเกียวมิวสิกบนพื้นที่ 10 กว่าไร่ ครบวงจร สตูดิโอถ่ายทำห้องอัด ออฟฟิศบริษัท ทำ FC แห่ยินดี และบอกว่าซึ่งแตกต่างจากอีกฝั่งเหลือเกิน ที่ย้ายเข้ากรุงแต่ไม่มีมารยาท คนเตือนก็แทบจะไม่ฟัง อย่าบอกว่าแทบไม่ฟัง ไม่ฟังเลย และอีกคนเนี่ย งานกำลังหด ไม่มีงาน นั่งไลฟ์สดพูดคุยกับ FC ทั้งวัน ส่วนอีกคนเนี่ย งานเยอะจนไม่มีเวลากินข้าว แถมจะสร้างอาณาจักรใหม่ หลายคนก็มาบอกบิ๊กว่า ฉันคืออีกคนที่อยากเห็นบ้านหลังใหม่ของบิ๊ก และครบทุกๆอย่างที่บิ๊กวางไว้ แม่คงอยากมีความสุขที่สุดที่ติดตามเด็กน้อยคนนี้ มาตั้งแต่อยู่ฟินแลนด์ คนดีมีแต่เจริญนะบิ๊ก งานนี้บิ๊กก็มาตอบกลับ FC แต่คงตอบกลับไม่ไหว ส่งหัวใจรัวๆ และมีอีกหนึ่งคนที่เป็นคนสำคัญของบิ๊กเช่นกัน ที่มาแสดงความคิดเห็นในโพสต์นี้ นั่นก็คือบอยศิริชัย ซึ่งบอยศิริชัยก็ได้มาแสดงความคิดเห็นบอกว่า นั่นๆ ไปซื้ออยู่ไหนเนาะทีนี้ บอกให้มาซื้อของอ้าย ซึ่งบอยศิริชัยเนี่ย ทุกคนก็รู้ดีว่าเขาเป็นเจ้าพ่ออสังหา แถวขอนแก่น แถวสารคาม เขาก็มีตึก มีบ้าน มีทรัพย์สิน มีที่ดินอสังหาริมทรัพย์ เป็นคนขาย ซึ่งบอยศิริชัยเนี่ย ก็จะพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นประจำ เรื่องขายที่ดิน ขายทรัพย์สิน ขายอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งวันนี้บิ๊กก็ได้ออกมาประกาศ บอยศิริชัยก็ได้เข้ามาเม้นทันที ถือว่าเขาทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ถึงบิ๊กจะไม่ได้ซื้อผ่านบอสบอยศิริชัย แต่อย่างไรเขาก็เป็นเพื่อนกันอยู่ดี และมีอีกหลายๆคนที่เข้ามาแสดงความยินดีกับบิ๊กในความสำเร็จครั้งนี้ ระยะเวลาไม่กี่เดือน 5-6 เดือนที่ผ่านมา จากที่บิ๊กย้ายตัวเองมาจากยโสธร อาณาจักรที่บิ๊กเคยสร้างไว้ ไม่ว่าจะเป็นโกดังคาเฟ่ สถานที่ไลฟ์สดหรือบ้าน ทุกอย่างที่บิ๊กสร้างไว้บิ๊กก็ทิ้งมาอยู่ที่ขอนแก่น และมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ เวลาผ่านไปไม่กี่เดือน บิ๊กสามารถสร้างอาณาจักรใหม่ได้ เป็นอาณาจักรโตเกียวมิวสิก โดยมีในการพื้นที่ใช้สอย 10 กว่าไร่ ไม่ใช่น้อยๆซึ่งบิ๊กก็วางแผนไว้หมดแล้ว ทุกคนเขาก็ต่างรอยินดีกับความสำเร็จของบิ๊ก และเขาก็บอกว่าอยากให้บิ๊กเจริญขึ้นไป บิ๊กไปอยู่จังหวัดไหน บิ๊กก็นำความเจริญไปให้จังหวัดนั้น และแอดมินก็ยินดีกับบิ๊กด้วยในความสำเร็จครั้งนี้ แต่มันก็มี FC บางกลุ่มที่เขาเข้ามาเปรียบเทียบ ฝั่งบิ๊กกับฝั่งอดีตของบิ๊ก นั่นก็คืออดีตเมียของบิ๊ก เขาบอกว่าอีกคนเนี่ยแทบจะไม่ทำอะไรเลย ไม่ได้สะสมอสังหาริมทรัพย์แบบบิ๊ก ไม่ได้สร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับค่ายเพลงเหมือนบิ๊ก แต่กลับไปให้ค่ากับอะไร ไปให้ค่ากับเรื่องจอมปลอม สังคมจอมปลอม อยากเป็นกาในฝูงหงส์ อยากขึ้นไปอยู่กับสังคมที่รวยขึ้น แต่ไม่รู้จักวิธีปฏิบัติ ไม่มีมารยาทในการใช้สังคม ไม่มีมารยาทในการเข้าสังคม ว่าคนที่รวยๆเนี่ย เขามีมารยาททางสังคมแบบไหน โรงเรียนนานาชาติแถวบ้านมีเยอะแยะ ไม่พาลูกเรียน พาลูกไปอยู่ที่กรุงเทพ ทุกวันนี้ก็รู้ๆกันอยู่ว่ากรุงเทพเนี่ยมันมีมลภาวะมีมลพิษมากแค่ไหน แต่ก็ยังดึงดันที่จะพาลูกไปอยู่ และวันนี้เนี่ย มันก็แสดงให้เห็นแล้วว่า ใครที่กำลังจะไปได้ไกลกว่ากัน ใครที่กำลังจะไปได้ไกล และใครที่ไปไหนไม่ได้เลย เพราะติดอยู่อย่างเดียว FC เขาก็บอก FC เขาก็เห็น เรื่องนี้เนี่ยเขาเห็นมาตั้งแต่ต้น และหลายๆเหตุการณ์ บิ๊กก็มักจะมีหลักฐานเสมอ ก่อนที่บิ๊กจะออกมา บิ๊กก็ได้ยกมือขึ้นหัวและก็สาบานบอกว่า ถ้าบิ๊กพูดความจริงเนี่ย ขอให้บิ๊กเจริญขึ้น และที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เจริญขึ้นจริงๆนะ เพราะความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย แต่คนที่ตายก็คือคนที่ยอมรับความจริงไม่ได้ แต่อีกบางคนเนี่ย ไม่เคยยอมรับความจริง มีแต่บอกว่าอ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 าก็คือแบบนั้นอาก็คือแบบนี้ แต่ไม่เคยที่จะพูดความจริง พอบอกว่าจะพูดให้คนหงายหลัง สุดท้ายก็ไม่เห็นจะออกมาพูดตามที่โพสต์เลย FC ก็รอฟังอยู่ว่า แท้จริงแล้วเนี่ย ความจริงเรื่องนี้มันคืออะไร ที่ทำให้ครอบครัวตัวเองพังยับขนาดนี้ เป็นเพราะใครเกิดจากอะไร ที่มันต้องจบแบบนี้ FC ชาวเน็ตเขาก็รอฟัง แต่คุณพี่เนี่ยก็เล่นไม่พูดอะไรเลย ก็คือทุกอย่างมันคือความจริง จะแก้ตัวยังไงมันก็ไม่ขึ้น ขืนแก้ตัวไป แล้วถ้าพาดพิงถึงฝั่งบิ๊ก ฝั่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาก็ต้องออกมาตอบกลับอยู่แล้ว ก็เลยเลือกที่จะเงียบ แล้วก็สร้างคอนเทนต์ที่ทำให้คนเนี่ยเข้ามาตักเตือนกันอยู่บ่อยครั้ง และก็อีกเรื่องก็คือทางฝั่งบอสหญิงเนี่ยเขาก็ประกาศขายคาเฟ่แล้วนะ เขาบอกว่าสมบัติของใครเนี่ยก็มาดูกันเอาเอง มาดูแลกันเอา ฉันก็คือไปอยู่กรุงเทพ ก็ปัดตูดหนีเลย ใครอยากดูแล ใครอยากใส่ใจ ใครอยากได้อะไร ก็เอาไปนะ จะให้ขายแบ่งกันก็ได้ นี่คือคนที่มีทัศนคติที่เป็นแบบไหนกัน ก็คือระวังเนี่ยข้าวจะติดคอนะเวลาไลฟ์สดเนี่ย ใครก็ไม่อยากพูดหรอกเวลากินข้าว กินข้าวไปไลฟ์สดไปเนี่ย มันคือการแสดงออกถึงมารยาททางสังคมนะ ถ้าจะเข้ากลุ่มกับคนรวยๆเนี่ย ต้องรู้ข้อนี้ด้วย ที่เขาบอกไม่ชอบเขาระบุหรือเปล่า ที่เขาบอกไม่ชอบเพราะอะไร อย่าพูดจาเอาดีเข้าตัวเอาช่วงให้คนอื่นเลย ที่เขาไม่ชอบตัวเองเนี่ย มันเกิดจากอะไร และก็ไม่ต้องบอกว่าขอบคุณที่ชีวิตของพอพอเนี่ย ชีวิตของตัวเองมีผลกับชีวิตคนอื่น มันไม่ได้มีผลกับชีวิตคนอื่นหรอก แต่คนเขาแค่อยากออกมาเตือน ว่าสิ่งไหน มันควรทำหรือสิ่งไหนมันไม่ควรทำ ถ้าจะรอให้คนใกล้ชิดเตือนเนี่ยก็คงไม่มีใครเตือนใคร เพราะแต่ละคนเนี่ยก็สายมั่นกันทั้งนั้น ชอบเม้นแซะเม้นด่าเขา และพอเขาเดือดก็บอกว่า ขอร้อง ถ้าไม่รักกันแล้ว ก็อย่าเหยียบย่ำกันก็พอ ณ ตอนนี้เนี่ย ไม่มีใครเหยียบย่ำใครหรอก นอกจากตัวเองเหยียบย่ำตัวเอง